พริกไม่ได้เป็นได้แค่ผักสวนครัวนะคะ ยังสามารถปลูกเป็นไม้ประดับสุดคลาสสิกทีเดียวค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Get to Know มาชวนคุณปลูกพริกเป็นไม้ประดับค่ะ คุณจะได้ทานผักปลอดสารด้วย แล้วก็มีไม้ประดับสุดคลาสสิกที่ไม่เหมือนใคร พริกก็จะเป็นผักสวนครัวที่อยากจะแนะนำให้ปลูกทานเองที่บ้านนะคะ เนื่องจากว่า เอ่อ เวลาเขาเราซื้ออะค่ะ เกษตรกรจะใช้สารเคมีค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นสารเร่งสีให้ เอ่อ ลูกมันอะค่ะ มีสีแดงสด หรือไม่ก็ยาฆ่าแมลง อย่างสมมติเขาจะเก็บพรุ่งนี้ คืนนี้เขาจะฉีดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสในสารเคมีตกค้างก็จะเยอะมากกว่าพืชชนิดอื่นด้วยค่ะ รู้แบบนี้แล้วเรามาปลูกพริกทานกันเองที่บ้านดีกว่านะคะ โดยใช้พื้นที่เล็กๆในการปลูกในกระถางนี้แหละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พริกที่จะนำมาปลูกได้ก็จะเป็นพริกแห้งแบบนี้นะคะ อ่า เวลาเราหักเข้าไปมันจะเป็นเมล็ดอย่างเงี้ยนะคะ อ่า อย่างเงี้ย เราก็แกะเอาเมล็ดอะออกมานะคะ เอาเฉพาะเมล็ดเนาะ ออกมาเสร็จก็เอามาหว่าน เอาแบบบ้านๆเลยค่ะ ไม่ต้องเตรียมดินอะไรเยอะ เพราะว่าพริกมันเป็นพืชไร่อะไม่ต้องเอาดินละเอียดเลย เอาหว่านธรรมดาเลยในกระถางเตรียมดินให้เรียบร้อยนะคะ หว่านเสร็จก็เอาดินมากลบซะหน่อยอะค่ะ ก็คืออันนี้ถ้าอยู่บ้านนะคะ กันนกกระจอกมากินเมล็ดนะคะ อันนี้ต้องกลบไว้เลยนะคะ อ่า พอกลบเสร็จปุ๊บ แล้วก็หน้าดินมันต้องมีความชุ่มชื้นใช่ไหมคะ เราก็ใช้วัสดุบ้านๆที่มีก็คือฟาง ฟางข้าวธรรมดาเนี่ยนะคะ มันก็จะเก็บความชุ่มชื้นหน้าดินไว้ให้อะค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นปกติเหมือนเลี้ยงต้นอ่อนเลยค่ะ เดี๋ยวสักประมาณหนึ่งวีคหรือสองวีคค่ะ มันก็จะจะงอกขึ้นมาเป็นต้นอ่อนให้เรา แล้วคอยแยกไปไว้อีกกระถางหนึ่ง คือตอนงอกอะค่ะมันง่าย แต่การดูแลให้ต้นอ่อนมันรอดอะมันก็ไม่ง่ายนะคะ ศัตรูตัวฉกาจของเราก็คือไอ้เจ้าหอยตัวเนี้ยค่ะ คือมันจะกินต้นอ่อนหมดเลย ไอ้อย่างเงี้ยเวลาเราเพาะอะมันเกิดดีมากเลยอะ เกิดแทบทุกต้นสุดท้ายอะค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาเหลือประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ เราก็จะตะแกรงอะคุมไว้ แล้วเช้าค่อยเปิดนะ บ้านไหนมีไอเดียดีๆในการดูแลต้นอ่อนให้รอดจากหอยก็มาแนะนำกันนะคะ บางชนิดก็ไม่กินอย่างเงี้ย อย่างพริกเกาหลีอ่ะ เขาก็ไม่กินนะคะ อันนี้คือต้นที่มันรอดแล้วนะคะ อ่ะ เราก็จะแยกไว้ในกระถางต่างหาก ศัตรูตัวฉกาจอีกอันนึงก็คือแมลงนะคะ แมลงวันทอง แมลงวันอื่นๆนะคะ เราก็ใช้แผ่นอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้กาวดักไว้โดยไม่ต้องใช้สารเคมีค่ะ แล้วก็เลี้ยงปกติอะค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกรดน้ำอะ มันก็จะเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ออกลูกให้เราได้เก็บเองโดยไม่ต้องโดนสารเคมีอะไรเลย ก็จะเป็นกระถางเรียงแถวกันเอาอย่างเงี้ย เวลาจะเก็บผักก็เก็บพริกอะค่ะ ก็มาแถวนี้ได้เลยอะค่ะ เนื่องจากพริกมีหลากหลายสายพันธุ์ เพราะฉะนั้นจะมีสีสันที่แตกต่างกันค่ะ อย่างที่เห็นนี่จะออกสีขาวๆเนาะ แล้วก็เป็นช่อ เพราะฉะนั้นลูกมันก็จะดก บางอันก็จะเป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ยค่ะ พอแก่เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสีสันสวยงามที่แตกต่างกันไปเราก็มาจัดเรียงแถวนะคะ ให้เป็นระเบียบนะคะ มันก็จะมีความสวยงามเวลามันออกลูกอะค่ะ ทั้งสีเขียว สีแดง สีขาวนะคะ คละออกไปมันก็จะแทนดอกไม้ได้เช่นกันค่ะ มันก็จะเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะ แล้วอยากรู้ไหมคะว่าทำไมพริกจึงเผ็ดนะคะ ความเผ็ดของพริกนั้นเกิดจากมีสารแคปไซซินนะคะ ซึ่งความร้อนหรือว่าไม่ว่าเราจะผัด จะต้มจะแกงก็ไม่สามารถจะทำร้ายสารตัวนี้ได้ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะอยู่ที่แกนกลางหรือว่าไส้พริกนั่นเองค่ะ จึงทำให้ตรงไส้พริกอ่ะมีความเผ็ดมากกว่าตรงเมล็ดแล้วก็เปลือกของพริกค่ะ และสารแคปไซซินนี่เองค่ะ จะมีส่วนช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วก็มีอารมณ์สุนทรีขึ้น เป็นถ้าอยากอารมณ์ดีก็ทานพริกนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็มีภาพสวยๆของพริกมาฝากค่ะ แล้วใครมีไอเดียดีๆในการดูแลผักสวนครัวนะคะ ให้รอดพ้นจากพวกศัตรูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือพืชนะคะ ที่เป็นศัตรูก็มาแบ่งปันกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ